เห็นไม่ได้ในทีวีเนี่ย
วันนี้ชะโงกเลยนะคะชะโงกมาดูทีวี
เห็นไม่ได้ในทีวีเนี่ย
อ๋อ ใครตาโตคะ ใครตาโตคะ
ดูทีวีอยู่ครับคุณแม
ป่ากไม่แดงแล้วโอเค
แม่
<laughs> ไลฟ์ เฮ้
ฮะนี่ไลฟ์อยู่เหรอ
ไลฟ์อยู่ค่ะ
โอ้ แสนดีเป็นอนาคินนะแสนดีเป็นอนาคิน ขับพอดเลเซอร์
<laughs> วันนี้แม่ปล่อยเพลงวันแรก
อ๋อ่
ปล่อยเพลงใหม่ใช
แสนดีร้องได้ยังเพลงีแม่
ม แสนดีเป็นนางเอก MV ทุกคลิป
แสนดีแสนดีร้องเพลงแม่ได้ยัง
ฮะ อะไรคะเดี๋ยวรอให้พี่ๆมากันเยอะๆก่อนเดี๋ยวแม่จะโปรโมทเพลง
อืม อืมอืม
แสนดีโปรโมทเพลงให้หน่อยได้ไหมคะ
อืม อื
อุ้ย
ม
แอะดูตั้งใจดูมากเลย
อืมแอบดูทีวีนะ
ตั้งใจดูมากเลย
แอบดูทีวีนะแอบดูทีวีนะภาพมันยุกยิกยุกยิกยุกยิกแสนดีก็แอบดูนะคะคุณแม่
<laughs> คุณปู่มีsafety สองชั้นนะ
อ่า
<laughs> safety belt
ที่เบลอยู่นะคะให้มันรัดอยู่นะคะนี่ก็
เนี่ยเห็นไหมน่ารักไหมคะ
อันนี้
เอาเปิดมือพ่อต้องเปิดมือให้เขาดู
safety belt
ว่าเขา
ปล่อยมือได้อย่างเงี้ยเหรอ
มีรัดเอวอยู่
เออ <laughs> ผูกตัวติดกันไปเลย
เอานี่เปิด
ฮะ โอ
เอ๋
้
เปิดไว้นี่
<laughs> ไม่ให้ล่วงไปไหนเลย
โอ้โหจับสันดีไว้อย่างนี้นี่นี่
โอ้ 700กว่าละมา นี่แสนดีจะบอกพี่ๆนะคะว่าคุณแม่ปล่อยเพลงแล้วนะคะ คุณแม่ปล่อยเพลงใหม่แล้วนะคะ โอเคไหมคะ โอ้ยขอบคุณค่ะใจส้ม อย่าลืมเข้าไปฟังนะบ้านแดงนะคะชื่อเพลงว่ายอมล้าวนะคะแล้วก็เล่นกันใน TikTok ได้แล้วนะคะแผ่นเสียง เพลงน่ารักมาก
โปรโมทสิคะลูก
วันนี้ปล่อยวันแรกนะคะพี่ๆ <laughs> มันยังไงคะ มันยังไงคะลูก โอ
มันอยู่นิ่งไม่ได้นะสิคะคุณแม
้มันอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้มันยัง่ไงคะ
มันอยู่นิ่งไม่ได้นะคะคุณแม่ขา
วันนี้แม่ปล่อยเพลงวันแรกนะคะฝากด้วยนะคะ
เนยขาว
โอเคไหมคะ
เนยไม่ใช่เนยขาว
มองต่อได้
อะไรนะพ่อ
จืดเอ้ยเนยไม่เค็ม
ไหมสักพักก็เธอน่ารักเกินต้านไว้เธอมาขโมยหัวใจฉันดวงนี้แค่เพียงแต่ยกมุมปากและมุกขยักท่าที่ทำใจน้อยๆดวงนี้แทบจะวายเอ้ย <laughs> ตาแป๋ว <laughs> เป็นไงคะคนช่วยโปรโมท ช่วยโปรโมทนะคะไปดูคุณพ่อทำอะไร คุณพ่อทำขนมค่ะ เหมือนคุณปู่มากค่ะโอ้สวัสดีพี่ๆนะคะเหมือนไหม เหมือนไหมคะ คุณปู่ผูกติดกันเลย
มัดเอาไว้ไหนดิ
มัดเอาไว้ ไม่เปิดไฟเหรอ เปิดไฟไหม นี่
เอิร์ธ
สวยงาม
เอาชุ่มๆเลย
ไหนคะ
เนี่ย
ทำอะไรคะคุณพ่อ
French toast
French toast
เอาชุ่มๆเลยพี่เอิร์ธเอาแบบจนไม่ยุ่ยๆอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้ยุ่ยๆแบบนะแต่พอ
แต่นี่
ฉ่ำๆเดี๋ยว
มันหมดแล้ว
ช่ำๆเลย
ไม่ก็ใส่ไข่เพิ่ม
ไม่เอาอะไรก็ใส่ไปสองฟองแล้ว
อร่อยใช่
นมเอานมอีกไหม นมมีไหม
แสนดีอยากกินไหมคะ แสนดีสนใจไหมคะลูก
ดูดให้ไม่หมดเลย
เราจะทำไงให้มันดูดหมดเลยหรือว่าจะวางแล้วก็เทอ่ะ
ก็เอาวางในนั้นแล้วก็อันนี้เทใช่
เอามันราดเพิ่มในกระทะได้ไหม
ไม่
ไม่ได้
มันใกล้
ได้
เหรออ๋อ
หมดแล้ว
ไข่กับอะไรบ้างคะ
นั่นแหละพ่ออย่างนั้นเลย
ไข่กับนม
ใส่กันนม
ไข่กับนมน้ำตาล
ไข่กับนมน้ำตาล
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
แซนดี้สวัสดีพี่ๆค่ะ แซนดี้สวัสดีพี่ๆค่ะ สวัสดีนะคะ โอ้ โอ้
ดูสิไอ้
โอ้ <laughs> ดินดินดิน
ไอ้ฉันนี้จะทำอาหารเดี๋ยวพอเขาจุดไฟแล้วฉันนี้ก็จะไปนะคะเพราะว่าฉันนี้อยู่แถวนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันกระเด็นค่ะมันร้อนค่ะ
มันร้อน เดี๋ยวผมจะไหม้
ดึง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 
อันนี้เบสจะทำอะไรต่อ
ปูมันเคี้ยว
ทิ้ง
ผิวชมพูชมพูผิวชมพู
กินก็ได้ไม่กินก็ได้เก็บไว้ก็ได้
มันเก่าแล้ว
อันนี้คือขนมปังที่พ่อทำปะคะ
ใช่
อ่ะนี่คุณปู่ทำ
แต่ทิ้งไว้หลายวันละ
นั่นไงไปดูดิ
ขนมปังเองนะทุกคนไปดูกัน
แต่มันทิ้งไว้หลายวันละ
อันนั้นอ่ะต้องเสร็จ
มาดูมาดูนี่ผลงานของคุณปู่นะ สวยไหม เหมือนซื้อมาเลย <laughs> สวยไหมคะลูก คุณปู่ทำ
นี่แต่เบสได้อันนี้นี่
มีไส้ด้วย
ใส่หมูหยอง
น่ากินมาก
หมูหยองกับสลัดครีม
นี่ฝีมือคุณปู่หมดเลยนะ
ส่วนนี้หมูหยองหมด
หมูก็เหลือแต่ครีม สลัดครีม <laughs> เป็นไงคะ
หมูหยองหมด
แล้วแสนดีช่วยคุณปู่ทำไหมคะลูก
อันนี้ยืนดูเลยคะยืนดูเลยยืนดูเครื่องนี่มันปั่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 นอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ชอบเลยแสนดีก็ดูใหญ่เลยอีกหน่อยแสนดีพอโตขึ้นแต่นี่ยังมาปั้นเนี่ยคุณปู่เลยครับปั้นขนมปังนะคะ
เออ <laughs>
มันสนุกแน่ค่ะแต่ตอนนี้แสนดีอยู่ตรงนี้แสนดีจะได้แอบดูทีวีนะคะขณะนี้ค่ะ
แสนดี หาว หาว เช็ดปากเลยค่ะ เช็ดปาก โอ้ซับๆหน่อย โอเคเช็ดเองได้ไหม
ทำไมคะน้ำลายมันไหลได้ไงคะ
น้ำลายไหลค่ะ
ขอชมหน้าหน่อยนะคะ
ทำขายไหมคะขนมปัง
ไม่ขายค่ะทำแจก
<laughs> ไม่ขายนะ แจกไปแล้ว
ทำแจกนะคะ
แจกเด็กๆหน้าบ้าน
ได้จากเด็กหน้าบ้านแต่นี้คุณปู่ไปตรงไหนก็คุณปู่ก็แจกไปด้วยนะคะวันนี้ก็ไป
ไป
เยี่ยมวิกเตอร์วิกเตอร์ไม่สบายนะคะวิกเตอร์เข้าโรงพยาบาลนะคะวันนี้ก็เอาขนมปังไปถุงหนึ่งแจกพี่ๆที่จอดรถค่ะ
แล้ว <laughs>
แจกค่ะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย เห็นไหมเห็นไหมว่าแสนดีไม่ตกหรอคะ
ตกไหมคะ
ถึงแสนดีนั่น แสนดีไม่มีวันตกนะครับเพราะว่าแสนดีถูกผูกไว้ค่ะ
มีเป้นะแต่ยังไม่ใช่นะ
ใช่
เราผูกกันตัวติดเลยนะคะโอเคไหมคะ โอ้โตขึ้นเก่งเหมือนคุณย่าทวด คุณทวดใช่ไหมคะ
เออใช่
<laughs> ทำอาหารใช่ไหม
ทำอาหารสิทำอาหารนะสิ
<laughs> ทำเก่งเหมือนคุณย่าสุชา
ใช่ คุณทวดไม่ทันได้เห็นคุณแสนดีเลยหรือว่าคุณทวดมาเกิดใหม่เป็นแสนดี
อุ๊ย คุณทวดหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยคุณทวดมาเกิดใหม่เป็นแสนดี
เขาบอกว่า
เฮ้ย
ให้คุณปู่สอนทำขนมปังด้วยค่ะ
แต่ว่าขณะนี้
อู้ อู้
เออแต่ขณะนี้นะ
แมง ตัวนั้น
แต่ว่าขณะนี้แสนดีหงุดหงิดแล้วโอ๊ยเฮ้ยทำไมมีแสนดีอยู่ในนั้นล่ะ
เห็นไหม
เฮ้ย
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทนดูนี่ วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคาใครเนี่ยพระอาทิตย์ส่องแสงไอ้ยะ <laughs> โอ้แสนดีอยู่ในนี้เหรอคะ โอ้
เฮ้ย
มันเจ๋งมากเลยนะลูก
เฮ้ย เห็นตัวเองเหรอเห็นตัวเองเหรอแสนดี
อุ้ม อุ้มมันเจ๋งมากเลย
เห็นไหม โอ้โหย
โอ้
โอ้โหยโอ้โหย
โอ้ย ดิมปากแม่แล้ว อุ้ยอยากไปเหรอเคลื่อนที่เหรอคะ
เคลื่อนที่แหละแสนดีขอไปเคลื่อนที่ก่อนนะคะคุณแม่
โอเค bye bye ฝากเพลงใหม่ด้วยนะคะยอมแล้วฟังได้แล้วทาง YouTube นะเขียนว่ายอมแล้วนะคะหรือว่าเล่นในแผ่นเสียงก็ได้นะคะทุกคน ไปแล้วนะ เย้